ดูอะไรครับ ดูไอ้ตัวกิ๊บล็อกตัวนี้ ถ้ากิ๊บล็อกตัวนี้มีอยู่โอเค สายแก๊สถ้าเกิดไม่มีอะไรครับ ไม่มีการแตกเป็นลายงาโอเค สายแก๊สต้องมีความยาวอยู่ที่เมตรห้าสิบถึงสองเมตรโอเคโอเคนะครับกิ๊บล็อกที่ต้นแก๊สลิฟกิ๊บล็อกที่ปลายต้องมีโอเคนะครับนะแล้วก็ O-ring ที่มีอยู่เมื่อกี้ที่เป็น O-ring ที่ผมแกะให้ O-ring ที่อยู่ตรงนี้ต้องดูไม่ฉีกแตกเป็นลายงานอยู่โอเคโอเคนะครับนะไอ้ตัวนี้ผมฝากไว้แนวทางของการใช้แก๊ส แอล พี จี นั้นอยู่ที่ความปลอดภัยของพี่ บ้านทุกคนชอบเอาถังแก๊สไปอยู่ใต้ซิงค์เข้าใจนะครับ ไม่ควร ถ้ารั่วมีปัญหาวาล์วไหมมันจะเข้าไปล้วงไม่ได้ เข้าไปชาร์จไม่ได้ เข้าไปหยิบจับไม่ได้ ขอให้ทุกคนรู้ไว้ว่าถังแก๊สควรจะต้องอยู่นอกบ้าน แต่พออยู่นอกบ้านทำไมครับ ตื่นเช้ามา หาย โอ้โหเจ้าถังแก๊สหายถังแก๊สควรจะต้องรู้ไว้ว่าสายมันจะต้องมียืดความยาวสองเมตรนะครับ เพื่อความปลอดภัยของบ้านเราก็ขอให้ทุกคนโชคดีตบมือตัวเองนะครับผมครับ